สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมคลิปนี้แซมพามาดูรถส่งมอบอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้ส่งมอบกันที่สาขาบางนานะครับผม ลูกค้าออนไลน์จากจังหวัดเชียงรายเลยนะครับผมหลังจากเมื่อวานใต้สุดแล้วที่จังหวัดยะลานะครับวันนี้ จังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับขึ้นเหนือนะครับ เหมือนเดิมครับจองออนไลน์มาเลยครับให้แซมหารถให้ครับ อยากได้ไททัน โฟร์วิลจัดให้ครับผม นะ คันนี้รถปี 2021 นะครับผม ขับ 4 นะครับเกียร์ออโต้นะครับตัวท็อปสุดแล้วนะครับคันนี้นะ คันนี้เลขไมล์ 39,000 นะครับ ยังมีรถไมล์ หลักหมื่นอยู่นะครับอีกประมาณ 2-3 คันนะครับสำหรับ Mitsubishi Triton นะครับมีเลขไมล์ 43,000 59,000 อยู่ที่ยังว่างอยู่นะครับผม นี่นะ ก็สำหรับล็อตของ Mitsubishi Triton นะครับอย่างที่แซมเคยแจ้งเอาไว้นะครับ ราคา 655,000 บาท ไม่ได้ลอกสติกเกอร์ให้นะครับผมก็คือล้างส่งมอบเลยนะเนี่ยอย่างคันนี้ก็ ลูกค้าก็จะนำไป ลอกสติกเกอร์เองนะครับ เนี่ยเป็นรถสีขาวมุกนะครับอันนี้คือสติกเกอร์นะครับเนี่ยคือสติกเกอร์นะเนี่ยอันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับผม ตัวท็อปสุดของตัว ขับ4เนี่ยได้เซ็นเซอร์ด้านหน้า4จุดอย่างที่แซมเคยกล่าวเอาไว้นะ นี่เครื่องยนต์สตาร์ทให้ดูเลยนะครับล้างเรียบร้อยนะ สวยๆเลยนะครับเลี่ยมนะดู ฝาเดิมๆนะ สวยงามนะครับเตรียมขึ้นเหนือเลยนะครับรับรถเสร็จกลับบ้านเลยนะครับผม ดูห้องเครื่องสวยงามนะนี่ นะครับผม เดี๋ยวลองปิดฝาก่อน เนี่ยครับ เนี่ยฝากระโปรงเนี่ยคือไม่ได้มี ติดสติกเกอร์นะครับมันคือสีขาวมุกนะครับเนี่ยสีขาวมุกนะนี่ ก็เนี่ยครับล้างส่งมอบตามนี้เลยนะครับถ้าเป็นกลุ่มของรถ Mitsubishi Triton นะเนี่ย ขับไปตามนี้เลยนะนี่ นะครับ สวยงามเช็คไฟให้เหมือนเดิมติดพร้อมใช้งานนะครับ ล้างให้เรียบร้อยยางนะครับผม ยางก็เป็นยางติดรถมานะครับปี 2021 นะครับผม เช็คให้หมดภาษี ต่อเรียบร้อย นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ ประตูเปิดเป็นตัว Smart Keyless นะครับคู่หน้านะครับผมนี่สวยงามเลย นะปิ๊งปิ๊งนี่นะ นี่นะครับเดี๋ยวเปิดไฟก่อน นี่นะครับ หน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสนะครับ พร้อมกล้อง 360 องศาเลยนะ นี่ มีโหมดปรับอะไรต่างๆเนี่ยครับ ตัว เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ปิด อันนี้ก็คือตัว Blind Spot Mode หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ตัว A แล้วมันวงๆอย่างนี้คือตัวที่มันเวลา เราจอดติดไฟแดงเนี่ย แล้วเราก็เหยียบเบรกเครื่องยนต์จะตัดการทำงานนะครับ แต่ว่าแอร์กับเครื่องเสียงยัง ทำงานอยู่นะครับนี่ตัว 4 wheel นะครับตามนี้นะ นี่ สวยงามนะครับ นี่ แล้วก็มีแอร์ แถว 2 ด้วยนะนี่แอร์นี่อยู่ด้านนี้เห็นไหมครับนี่แอร์ นี่นะ นี่อยู่ด้านนี้นะครับผมเนี่ยสวิตช์เปิดปิดก็อยู่ด้านนี้นี่ครับ นี่ก็ drop ลงมาความแรงอันนี้ก็เร่งนะครับนี่ก็ปิด เปิดไฟนะครับตามนี้นี่นะ แล้วก็จะมีช่องเสียบในส่วนของตัว USB ด้วยเวลาชาร์จสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะ ที่เท้าแขนด้วย อึ๊บ มาวางแก้ว2ตำแหน่งนะครับผมนี่นะ นี่นะครับผมก็รถจากหน่วยงานตามที่เห็นนะครับผมไม่ได้ลอกสติกเกอร์ออกให้นะครับ ดู แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆนะครับ สวยงามนะเช็คให้เรียบร้อย นี่นะครับผมสวยๆเลยนะ ฝั่งคนขับก็เนี่ยครับเรือนไมล์ก็อยู่ที่ 39,000 นะครับสำหรับคันนี้นะ มีในส่วนของตัว Paddle Shift ด้วยนะเป็นตัว 4 wheel มี Paddle Shift ให้ด้วยนะพวงมาลัยก็เป็น Multi Function นะครับผม มี Cruise Control ให้ด้วยนะครับครบเลย นะ กุญแจดีเช็คแล้วครบมี2ดอกครบพร้อมใช้งานนะครับผมสวยงาม Push Start นะครับอันนี้คือตัวที่ท็อปที่สุดแล้วของทาง มิตซูนะครับผมนี่ สติกเกอร์เนี่ยบาร์โค้ดอะไรสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยสวยงามนะ แล้วก็มีโหมดตัว Blind Spot Mode อยู่นี่ตัวนี้นะครับนี่นะ ก็ใครหามิตซูอยู่นะครับแซมยังมีรถอยู่นะครับอีกถ้าเป็นตัว 4 wheel นะมีอยู่ประมาณอีก 2 ไม่เกิน 3 คันนะครับเลขไมล์ที่ตอนนี้น้อยสุดที่ยังว่างอยู่ก็เลขไมล์ 43,000 แล้วก็ 59,000 นะครับก็คือเป็นรถเดียวกันแบบนี้แหละ เราขายราคาเท่ากันนะครับ 659,000 บาทนะครับผม ไม่ได้ลอกสติกเกอร์ให้นะครับแล้วก็มีค่าโอนเพิ่มเติมอีก 2,700 บาทนะครับผม ใครสนใจอยากได้ก็ โทรหาแซมได้นะครับที่เบอร์ 0863543692 นะครับผม ก็คลิปนี้ก็ คันนี้เตรียมขึ้นเหนือแล้วครับจากจังหวัดเชียงรายนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ